สวัสดีครับพี่พีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะมาทำวิธีแก้ไขจักรล็อก จักรไม่ได้ใช้งานนานปีสองปีแบบนี้แล้วก็มันหมุนไม่ไปแบบนี้ มันอืด คือจักรที่เราไม่ใช้งานนานมันมันมันหมุนไม่ไปอยู่แล้วเป็นปีสองปีสี่ห้าเดือนแบบนี้เพราะว่าไม่มีน้ำมันขึ้นไป เลี้ยงข้างบนมัน มันไม่มีก็เลยทำให้มันล็อกเกาะสนิมเกาะอะไรแบบนี้ หนึ่งเลยก็คือหาหมุนหัวจักรให้มันได้ ถ้ามันล็อกนะใช้แรงผู้ชายหมุนหมุนให้มันได้ให้มันปลดล็อก สองถ้าหมุนไม่ไปก็คือ เอาสายพานออกก่อนเลยแล้วก็ แล้วก็เอาเอาน็อตสองตัวนี้ในหัวจักรนี้ออกเนี่ยหนึ่งสอง ในวงล้อมันเนี่ย ก็คือ จักรของผมนี่มันจะมันไม่ล็อกผมมาทำคลิป อธิบายให้เพื่อนดูก่อนนะครับ ก็คือหนึ่งเลยให้เอาน็อตสองตัวนี้ออก ก่อนอื่นเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอาน็อตตัวนี้ออกก่อน อันดับแรก เพราะว่าถ้าเราคลายน็อตสองตัวแล้วตัวนี้จะเอาออกไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มัน มันไม่มีตัวยึด จากนั้นให้เอาน็อตสองตัวนี้ออก แบบนี้ถ้าถ้าหัวจักรแล้วหมุนหมุนไม่ไปหมุนไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีเอาน็อตออกให้ได้สองตัวนี้ ถ้าขันน็อตเสร็จแล้วก็คือเอาถอดออกครับ แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนหา คีมล็อกแบบนี้มา มาหมุนมาหมุนตัวนี้ไว้นะครับ
ใช้เท้าดันด้วยเหรอหรือว่าเหยียบเฉย
ไม่ไม่ ใช้อะไรใช้แต่นี่ ใช้คีมล็อกไว้ด้วยนะครับ หมุนให้มันได้นะครับมันได้อยู่แล้วถ้าถ้าเราใช้คีมล็อกแบบนี้หมุน หมุนเลยครับ เนี่ยหมุนได้ถ้าเราใช้คีมล็อกเนี่ยมันจะ ได้แรงมากเลยตัวนี้หมุนไปหมุนไปจากนั้นให้เรา ถ้าหมุนหมุนตัวนี้เสร็จแล้วมันมันลื่นแล้วมันไปแล้ว ให้เรามาถ่ายน้ำมันตัวนี้ออกนะครับ ถ่ายน้ำมันตัวนี้ออก มีจะมีที่ถ่ายน้ำมันตรงนี้ น็อตตรงนี้นะครับ ขันน็อตตัวนี้แล้วก็หาขวดอะไรมาลองใต้ข้างล่างมันจะมีที่ปล่อยน้ำมันออกอยู่ตรงนี้ ถ้าปล่อยน้ำมันออกหมดเสร็จแล้วเราก็ปิด พอปิด ปิดน็อตตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้นะครับ พอเปิดตรงนี้เสร็จแล้วก็เอา น้ำมัน เทใส่เข้าไป เทใส่เสร็จแล้วก็หมุนหัวจักรตรงนี้ไปด้วยนะครับ หมุนตรงนี้ไปด้วยให้มัน ให้น้ำมันมันมันทั่วถึง หมุนหมุนไปเรื่อยๆเทไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยเทไปเรื่อยๆค่อยๆเทไปค่อยๆเทไปทีนิดทีนิด ให้มันหัวที่นี่มันมันเอ่อน้ำมันมีน้ำมันซึมให้มันเลี้ยงอะไหล่ของเราที่ข้างในที่มันไม่เคยโดนน้ำมันมาก่อน หลังจากที่เราไม่ใช้งานมาเป็นปีสองปีแบบนี้ พอเติมน้ำมันแล้วก็ดูข้างล่างด้วย ถ้าเราเติมเยอะเกินไปมันก็จะท่วมอย่าให้มันเลยสองขีดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่เราเติมน้ำมันไปแล้วก็หมุนหัวจักรตรงนี้ไปด้วยใช้คีมใช้คีมล็อกเนี่ย หมุนหมุนหมุนไปด้วย ถ้าหมุนเสร็จใส่น้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลองเย็บดูทีนี้มันก็จะได้ครับ แต่เรื่องตั้งโรตารี อีกอีกอย่างหนึ่งถ้าถ้ามันเย็บเย็บไม่ได้เย็บไม่สวยเนี่ยต้องตั้งโรตารีใหม่ นี้ผมมาบอกวิธี แก้ไขปัญหาที่ว่าจักรล็อกพื้นฐานก่อน แบบที่ว่าแบบที่ว่าเราไม่ได้ใช้งานนานนะครับ สี่ห้าเดือนเป็นปีแบบนี้ ตัวนี้ก็ล็อกให้แน่นๆนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะซึมมันกระเด็นออก ค่อยๆเคาะเคาะเคาะไปให้มันแน่น แต่ถ้าถ้าเรา ตอกแรงเกินไอ้ตัวนี้มันจะหัก เบาๆอ่าแค่นี้ก็ได้ หลังจากใส่น้ำมันหลังจากมัน เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาใส่น็อตตัวนี้เหมือนเดิมครับ ให้เพื่อนจำไว้ถ้า เนี่ยตัวนี้ ให้น็อตดอตรงน็อตดอให้มัน ตรงตัวนี้นะครับเพื่อที่เพื่อที่มัน มันจะไม่เคลื่อนไปไหน แบบนี้
ดูหน่อยสิ
นี่ก่อนใส่ผิดด้าน ด้านนี้ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนานเนี่ยมีมี เอฟ ซี เพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับเพราะว่า ไม่ใช้งานนาน ก็เลยทำให้จักรมันล็อกมันไม่มีน้ำมัน แค่เอาน้ำมันใส่เฉยๆมันก็ใช้ได้นะครับจักร
ดันออกมาอีก
แป๊บหนึ่ง ขันตัวนี้ให้แน่นนะครับขันตัวนี้ให้แน่นแล้วก็ ขันปลดล็อกตัวนี้สองตัวนี้ แล้วก็ดันออกมา เนี่ยให้มัน ให้มันติดตรงนี้ไว้น็อตตัวนี้ ถ้าเราดันเข้าไปมากเกินไปเวลาเราหมุนมันก็จะเบียดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่จะเบียดตรงนี้มันจะอืดๆ ถ้าเกิดเราเย็บเย็บอยู่ดีๆ เย็บอยู่ดีๆแล้วมันล็อกนะครับ เย็บไปเย็บไปแล้วมันล็อกปุ๊บตรงนี้ เข็มติดแบบนี้ หมุนยังไงก็ไม่ได้หมุนยังไงก็ไม่ออก ก็นี่แหละใช้แรงผู้ชายเนี่ยหมุนหมุนให้มันได้เนี่ยปุ๊บเนี่ยทีเดียวเนี่ยแต่ถ้ามันมันไม่ได้นะครับหมุนหมุนยังไงก็ไม่ได้ก็ให้ หักเข็มไปเลย ตัวนี้ ใช้ไขควงเนี่ยหักเข็มไปเลย ดันเข้าไปแบบนี้เข็มก็จะหักมันก็จะหมุนได้นะครับเพราะว่าเข็มมันไปติดตัวข้างล่างเฉยๆจากนั้นก็เข็มออกแล้วก็ไป ตั้งโรตารีใหม่มันจะเคลื่อน เอาละครับวิธีแก้ไขจักรล็อกแบบไม่ได้ใช้งานนานแบบพื้นฐานก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านเพื่อนท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม